สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนลง Reshade กันครับ ก็ให้เราไปโหลดตัว Reshade มาก่อนนะ ตัวนี้ นี่นะ เข้าหน้า search ได้นะครับ Reshade เนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ก็ได้พิมพ์ว่า Reshade ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นตัวนะครับ เป็นล่าสุดเลยนะ เป็น หกจุดสามจุดหนึ่ง อ่ะ พอโหลดเสร็จนะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมา เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็ให้กด double click ไปเลยนะครับ ก็คือเปิดขึ้นมาเลย เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ browse นะ กดที่ browse ตรงนี้มันตอนแรกมันจะไม่มีไม่ได้เลือกเป็นหน้านี้ให้นะครับ ให้เราไปหาไฟล์หอยทากครับ ก็คือไฟล์ FiveM วิธีการหานะครับ กด Windows ขึ้นมา คลิกขวาที่ FiveM นะครับ หรือใครมีตรงหน้าจอก็คลิกขวาที่ FiveM นะครับอของกลางหน้าจอเลยนะ แล้วก็กด Open File Location ครับ นี่ถ้ามันโผล่หน้านี้ก็ให้กดอีกทีหนึ่ง Open File Location อันที่ สอง พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรา Copy ข้างบน คลิกตรงพื้นที่โล่งๆเนี่ยครับ อ่ะแล้วก็ Ctrl C มา หรือกดคลิกขวา Copy ก็ได้ครับ อ่ะแล้วก็ไฟล์อันนี้ยังไม่ต้องปิดไปนะ ให้มาที่หน้านี้ครับ หน้า Reshade อ่ะมาข้างบนนี้ครับ กดคลิกขวากด Paste หรือ Ctrl V ก็ได้นะครับ แล้วกด Enter มันจะมาหน้านี้นะครับ หน้าที่ผมมีนะ แล้วก็ให้กดที่ FiveM นะครับ กด Open ได้เลย ต่อไปกด Next ครับ อันนี้เลือกเป็นอันที่ สอง ครับ อ่ะ แล้วก็กด uncrack all นะครับ แล้วก็กด crack all อีกรอบนึง พอมันติ๊กถูกทุกอย่างแล้วนะครับ ให้กด next ไป แล้วก็รอครับ รอได้เลย อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด finish ได้เลย แล้วก็มาดูไฟล์หน้านี้ครับ อันที่เราเปิดทิ้งเอาไว้นะครับ ให้เราเลือกเป็นอันที่ สอง อันที่ สาม แล้วก็สามอันล่างนะครับ นี่กด Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็กดคลิกซ้าย Ctrl ค้างแล้วก็คลิกซ้ายเลือกอย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วให้เรากด Ctrl อ่า Ctrl X ครับ Ctrl X หรือเราจะกดคลิกขวาแล้วกด cut ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เข้าไปในไฟล์หอยทากนะครับ เข้าไปใน plugin เสร็จแล้วก็กดคลิกขวากด paste ได้เลยครับ หรือกดวาง พอมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากลับ ไปหน้าเดิมครับย้อนกลับ แล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นมาครับ เปิดอันนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ให้เราเข้า FiveM นะครับ เข้า FiveM พอเราเข้ามาหน้า FiveM นะครับ ให้เรากด เอฟ แปด ครับ เอฟ แปด ขึ้นมา ต้องให้มันขึ้นโค้ดตรงนี้นะ นี่ add on code Reshade อะไรอย่างงี้ พอมันขึ้นนะครับ ให้กด open log เสร็จแล้วกด Ctrl F นะครับ หรือว่าให้ไปที่ไฟล์ เอ้ย ไปที่ edit ค้นหาตรงนี้ พิมพ์ตรงนี้ไปครับว่า add on กด next ไป เสร็จแล้วกากบาทได้เลย เสร็จแล้วมันจะมีตรงคลุมดำตรงนี้นะครับ ให้เราคลุมดำตรงนี้นี่นะ เลือกคลิกซ้ายค้างเลือกมา กดคลิกขวา copy แล้วก็ไปหน้าอันที่เราเปิดทิ้งไว้นะครับ มาเลือกด้านหลังนะครับ เลือกด้านหลัง ถ้าของใครมีตรงนี้ก็เลือกอันล่างสุดด้านหลังนะครับ กด enter หนึ่งที อีกหนึ่งที กดคลิกขวา paste หรือวางได้เลย แล้วก็มาที่หน้านี้เหมือนเดิม แล้วก็ตั้งตั้งแต่ Reshade นะครับ จนถึงคำว่า cache ด้านหลังนะครับ กดคลิกขวา copy นะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้กด enter แล้วก็วางได้นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะสำหรับใครที่ไม่มีอันนี้หรือว่าไม่มีอันนี้ก็มันแล้วแต่คอมนะครับแต่ว่าอันที่วางต้องวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด save ได้นะครับ กด save อ่าแล้วก็ปิดได้เลยเสร็จแล้วตรงนี้ก็ออกเกมเข้าใหม่เลยนะครับ ออกเกม อ่าพอเกมเข้ามานะครับ ทีนี้ Reshade เราจะติดแล้วนะ เห็นไหมกดสามารถกด Home ได้แล้วแล้วก็รอมันโหลดเสร็จก่อนนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับสำหรับใครที่กลัวมันไม่ติดหรืออะไรนะ ให้กดตรงนี้ skip ไปได้รับไปเลย อ่ะ อันนี้คือได้แล้วนะ เป็นหน้านี้แล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดสามารถเปิดตัวนี้ได้นะ Fix ยู ไอ ก็คือทำให้ ยู ไอ ไม่หน่วงได้นะ สามารถเปิดได้เลย ส่วนวิธีการลง Reshade อ่ะ ส่วนต่อไปนะครับ วิธีการลง Reshade นะครับ ก็คือสำหรับของร้านผมนะ ให้ไปดาวน์โหลด Reshade ในดิสร้านได้นะครับ มันจะมีกิจกรรมสำหรับเอ่อสายฟรีนะ ก็คือให้แชร์นะครับ แล้วก็คนที่จะซื้อก็กด ticket ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวฟรีนะครับ Reshade ฟรีนะที่ในร้านผมมีนะครับของผมนะครับวิธีการลงนะ ให้เราไปที่หน้า plugin นะครับ หรือเราจะลงไว้ที่ไหนนะครับ แต่แนะนำนะครับ plugin เลยครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์ใหม่ เขียนว่าอะไรก็ได้ครับ Reshade ก็ได้ครับอ่ะพอเราเขียนว่า Reshade แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปนะครับ แล้วก็ลาก Reshade ลงไปเลย ทุก Reshade เราจะเราจะลงไว้ในนี้นะครับ ทุก Reshade แนะนำนะให้ลงไว้ในนี้ แล้วก็ถ้าอยากเอ่อการแก้การลง Reshade ง่ายๆนะครับ ถ้าซื้อ Reshade ตัวใหม่มาเราจะลงนะครับ ให้กดคลิกขวาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ send to ครับ แล้วก็ desktop นะครับพอกด send to desktop เสร็จนะครับ ไปดูที่หน้า desktop ครับ จะมีนี่โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ คือโฟลเดอร์นี้นะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะ หน้าลง Reshade เลย ก็เราสามารถเอา Reshade ตัวใหม่ลากใส่ลงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เท่านี้ครับ Reshade ของร้านผมไม่มีอะไรเยอะเลยสำหรับใครที่สนใจ Reshade ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านผมไว้ให้นะครับ อยู่ใน description นะ โอเค ขอบคุณครับ